กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับศิษย์ของวิทยาลัยการอาชีพขาณุวรลักษบุรี ที่สำเร็จการศึกษา และเข้ารับประกาศนียบัตรในวันเกียรติยศนี้ทุกคน กว่าจะได้มาเป็นเช่นวันนี้ วันที่มีเกียรติยศปรากฏฉาย วันปลาบปลื้มเหลือล้นพ้นบรรยาย สื่อความหมายอนาคตจะงดงาม ลองนึกย้อนความรู้สึกเมื่อแรกเข้า ประหม่าเร้าอารมณ์ประหวั่นรั่นเกรงขาม ทั้งตื่นเต้นไม่หยุดสุดห้ามปราม ด้วยอารามดีใจที่ได้เรียน มาจากหลายครอบครัวทั่วสารทิศ หลากฐานะชั้นชีวิตกิจแปรเปลี่ยน บ้างปานกลาง บ้างรวยทองเป็นกองเกวียน บ้างจนเจียนอัตคัดอึดอัดใจ จากเด็กชายวัยกลายเป็นนายบ่าว จากเด็กหญิงเป็นนางสาวราวสดใส ชีวิตดำเนินเปลี่ยนต่างทิศทางไป บ้างอาศัยข้าววัดผลัดที่นอน พ่อแม่แม้มีจนหรือข้นแค้น ต่างเหนื่อยแทนลูกรักไม่พักผ่อน ตัวเป็นเกลียวหาเงินตราด้วยอาทร ตั้งใจส่งขวัญอ่อนได้เรียนดี ครูอาจารย์ร่วมแรงกันแข่งขัน หมายปลูกปั้นศิษย์รักเป็นศักดิ์ศรี สารพันความรู้ที่ครูมี สิ่งใดดีถ่ายทอดศิษย์มิปิดบัง เอานานาดวงจิตศิษย์ใส่เบ้า หล่อหลอมเข้างดงามได้ตามสั่ง ได้บุคลิกเด่นสง่าติดตาจัง อีกมีพลังความรู้เสริมเติมก้าวไกล ด้วยบรรจงลงใส่ในเบ้าหลอม ทะนุถนอมอบรมบ่มนิสัย ด้วยปณิธานสูงสุดของวิทยาลัย ผลิตศิษย์ดีออกไปให้สังคม จงมั่นใจในความรู้ที่ครูสอน แม้นเดือดร้อนปัญหาเข้ามาถม มาหาครูให้ช่วยเหลือเพื่อคลายปม อย่าปรารมภ์ครูห่วงศิษย์เต็มจิตใจ ประกาศนียบัตรอันทรงค่าประกาศสิทธิ์ นำชีวิตสู่เส้นทางสว่างไสว เป็นรางวัลเพียรขยันตื้นตันใจ ความสำเร็จถึงหลักชัยได้งดงาม ออกไปสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ สร้างฐานะปรากฏเป็นศักดิ์ศรี ให้วิทยาลัยการอาชีพขาณุวรลักษบุรี ให้สุขีเป็นรากฐานที่มั่นคง ขอพระพุทธรูปปางลีลา พระบุญญาหลวงพ่อโตอันสูงส่ง ทั้งพระวิษณุกรรมที่ยิ่งยง ประทานมงคลสุขสถาพร ให้ปลอดภัยในทั่วสารทิศ ให้ชีวิตภิญโญสโมสร คณะครูขออวยชัยและให้พร ศิษย์ครูสอนอนาคตงดงามเทอญ